ฎจราจรนะคินคินมาพบกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ อ่ะ อ๋อ คิน คินคินรู้กฎจราจร คินคินร่าเริงยิ้มแต้ เล่นรถกับแม่เพลิดเพลินสุขใจ พ่อเข้าครัวทำอาหารเป็นมื้อกลางวันทำข้าวผัดไก่ ไหนใครเคยทานข้าวผัดยกมือค่ะ
หนู
เด็กๆว่าข้าวผัดมีข้าวผัดอะไรบ้าง
ข้าว
ข้าวผัดอะไรคะ
ข้าวก๋วยเตี๋ยว
ข้าวผัดหมูข้าวผัดไข่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัด
หมู
ข้าวผัดไก่
เคยไปเก็บก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอลูกอันนี้เขาวันนี้เขาคินคินจะพาไปดูข้าวผัดแต่วันนี้คินคินทำข้าวผัดไก่ เอ๊ะในข้าวผัดมีใครบอกคุณครูน้ำฝนได้ว่าในข้าวผัดมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ มีข้าวเปล่ามีอะไรคะ ไข่ไก่ มีอะไรคะ
มีไข่ไก่
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้และที่สำคัญวันนี้เขาทำข้าวผัดไก่จะต้องมีเนื้อไก่ไหมคะ
มี
มีเนื้อไก่ นะคะแล้วมีคนบอกว่ามีไข่ไก่ด้วยเอ๊ะแสดงว่า ในนี้คินคินเขาจะทำอะไรต่อไปเกี่ยวกับไข่ไก่ พ่อเดินออกมาบอกว่า เอ๊ะทำยังไงดีจ๊ะพ่อลืมซื้อไข่ คินคินยกมืออาสาพ่อครับมามา หนูไปซื้อให้ คินคินจะไปซื้ออะไรให้คุณพ่อคะ ไข่ไก่ แม่บอกเดินทางทุกครั้งหนูต้องระวังมองขวามองซ้ายเดินบนทางเท้าริมถนนระวังคน เดินใกล้ผู้ใหญ่ คินคินยิ้มรับครับแม่ หนูจะดูแลตัวเองให้ได้ เวลาที่เดินเวลาที่ออกเดินทางระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย จูงมือแม่เดินด้วยกัน ร้านไข่แถวบ้านตั้งอยู่ไม่ไกล ใช้ทางเท้าตามแม่สอนดูดีๆก่อนระวังขวาซ้าย เดินมาถึงหน้าปากซอยใช้สะพานลอยข้ามถนนใหญ่มีใครเคยขึ้นสะพานลอยไหมคะ
หนู
สะพานลอยมีลักษณะเป็นยังไงคะ สะพานลอยเขาจะสูงกว่าถนนปกติใช่ไหม เขาใช้เขาทำไมเขาถึงใช้สะพานลอยคะมีไว้ทำไมคะ ใช้ข้ามถนนเวลาที่มีรถวิ่งเร็วใช่ไหมคะรถวิ่งเร็วอยู่ข้างล่างเราต้องข้ามสะพานลอยไป ใช่ไหมคะ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยตามทางร้านอยู่อีกฝั่งนั่นไงนั่นไง แม่ถามสะพานลอยไม่มีเอ๊ะทำยังไงดีถึงจะข้ามฝั่งได้คะเด็กๆต้องใช้อะไรคะ ทางม้าลายแต่ว่าทางม้าลายที่ประเทศของเราเป็นสีอะไรกับสีอะไรคะ สีดำแล้วก็สี ขาวนะคะคินคินบอกข้ามได้จ้า พ่อเคยบอกว่าให้ใช้ทางม้าลาย กดปุ่มกดปุ่มรอไฟข้ามถนนพอเห็นลูกคนสีเขียวข้ามได้แม่ถามหนูรู้ไหมจ๊ะเอ๊ะเด็กๆรู้ไหมจ๊ะ
รู้จัก
ไฟสามสีล่ะสัญญาณอะไร เอ๊ะอ๋ออ๋อจำได้ดีไฟสามสีนี้คือสัญญาณไฟ ไฟแดงเขาให้รถ หยุด ไฟเหลืองเขาให้รถ เตรียมหยุดชะลอความเร็วนะคะส่วนไฟเขียวรถให้
ไป
ไปได้โอ้โหเก่งจังเลย ไหนตอนเช้าใครคุณพ่อคุณแม่ขับมาส่งแล้วได้ผ่าน สัญญาณไฟจราจรบ้างคะไฟแดงใครได้ข้ามไฟแดงยกมือ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ข้ามเข้าบ้านข้ามเหรอลูก เข้าบ้านได้ข้ามไหมมีใครได้ข้ามทางไหมคะทางที่เป็นไฟแดงมีไหม ไม่มีหรอ ถึงร้านซื้อไข่ให้พ่อ เสร็จแล้วหยุดรอแม่จ่ายค่าไข่ จูงมือกลับบ้านด้วยกันคอยดูสัญญาณระวังขวาซ้าย เพราะทำตามกฎทุกครั้งคินคินเดินทางถึงบ้านปลอดภัยรู้จักระมัดระวังหนูภูมิใจจังเย้หนูทำได้ ปรบมือให้น้องคินคินค่ะ อ่าคินคินมาส่งพี่ๆให้รู้จักกฎจราจรแล้วจะพบกับคินคินได้ใหม่ในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ